วันนี้พาทุกท่านมาชม BMW X6 รหัสใหม่ xDrive40i M Sport รุ่นประกอบในประเทศไทย รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ BMW Thailand ได้เปิดตัวรหัส 30D ไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นรถแบบนำเข้าทั้งคัน ครั้งนี้นะครับ BMW Thailand เปิดตัว xDrive 40i M Sport ซึ่งมีราคาอยู่ที่ 5,499,000 บาท ซึ่งถูกลงกว่ารุ่นเดิมนะครับ อยู่ที่ 1,800,000 บาท โดย BMW X6 นะครับ เป็นรถ SUV Coupe นะครับ มีมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 4,935 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 2,004 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,696 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,975 มิลลิเมตร ส่วนระยะต่ำสุดถึงพื้นนะครับ หรือว่า ground clearance อยู่ที่ 216 มิลลิเมตร โดยคู่แข่งโดยตรงของตัว X6 นะครับ ก็คือตัว GLE Coupe หรืออาจจะรวมไปถึงตัว Porsche Cayenne Coupe ด้วยนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ X6 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซิน 6 สูบแถวเรียงขนาด 3.0 ลิตร พ่วงเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 340 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ xDrive โดยสามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 ภายใน 5.7 วินาที และความเร็วสูงสุดหรือ top speed จะอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเรื่องความประหยัดนะครับ ตาม Eco Sticker นะครับ จะอยู่ที่ 11.1 กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากมีการเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้ว ช่วงล่างก็มีการเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับ จากช่วงล่าง Adaptive M เป็น Adaptive 2 Axle นะครับ เป็น Air Suspension มาดูต่อในส่วนของรายละเอียดและออปชั่นของตัว X6 กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ BMW X6 นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมกับการใส่นวัตกรรม LED Fiber Optic ลงไปนะครับ สามารถเรืองแสงเวลากลางคืนได้ ซึ่งเป็นออปชันเดียวกับที่อยู่ในตัว Rolls-Royce เลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับดีไซน์เชื่อมต่อกับตัวไฟหน้านะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี BMW Laser Light นะครับ สามารถส่องได้ไกลถึง 500 เมตร และก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบ Auto High Beam นะครับ หรือว่าปรับไฟสูงอัตโนมัติ ด้านล่างนะครับ ดีไซน์กันชนหน้านะครับ ทรงสปอร์ต พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED พอมาดูต่อที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับล้ออลลอยนะครับ M ขนาด 22 นิ้ว ลายแบบ Double Spoke ยางคู่หน้านะครับใช้ยางขนาด 275 35 R22 ล้อคู่หลังนะครับใช้ยางขนาด 315 30 R22 นะครับ ตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับก็มาพร้อมกับเบรกแบบ M Sport แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ Welcome Light นะครับส่องสว่างบนพื้นนะครับ มาดูต่อที่ด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟท้าย LED นะครับดีไซน์ทรงสปอร์ต แล้วก็มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ดีไซน์กันชนด้านหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับท่อไอเสียปลายคู่นะครับทรงสปอร์ต พื้นที่ luggage space ทางด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ 580 ลิตร ถ้าเกิดพับเบาะลงไปนะครับ ก็สามารถเพิ่มไปได้เป็น 1,530 ลิตรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ คันนี้ยังได้ตัวออปชันพิเศษนะครับ หลังคากระจกนะครับ เป็นแบบพาโนรามานะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนการเข้าตัวรถนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Comfort Access และเป็นประตูปิดแบบ Soft Close ด้วยนะครับ มาดูต่อในส่วนของภายในนะครับ ภายในมาพร้อมกับโทนสีครีมตัดสีดำนะครับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเวอร์เนสกานะครับ พร้อมกับเป็นทรงสปอร์ต เบาะนั่งคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Memory Seat มาให้ นอกจากนั้นยังใส่ตัวปรับด้านหลังไฟฟ้า Lumbar Support มาให้ด้วยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับ3ก้าน พร้อมกับหน้าจอนะครับ BMW Live Cockpit แล้วก็มาพร้อมกับการเชื่อมต่อหน้าจอตรงกลางนะครับขนาดใหญ่ การตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับมาพร้อมกับการตกแต่งไฟ Ambient Light รอบคันนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวเข็มขัดนะครับเป็นแบบ M Seat Belt มาให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับบางจุดยังมีการใส่ตัวคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปด้วยนะครับ ในส่วนของระบบอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับคันนี้จะเต็มมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับแยกอิสระ 4 โซนนะครับด้านหน้า 2 โซน ด้านหลัง 2 โซน มีตัวที่วางแก้วน้ำนะครับที่รักษาอุณหภูมิได้นะครับร้อนหรือเย็นก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็ยังมีม่านบังแดดคู่หลังมาให้นะครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงนะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon รอบคัน สามารถสั่งงานด้วย BMW Gesture Control มีระบบเชื่อมต่อมือถือแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จไร้สายนะครับมาให้ครบเลย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ มีมาให้ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ก็จะมีสีดำ Black Sapphire มาพร้อมกับสีภายในเป็นแบบสีแดงนะครับ สีที่2นะครับ สีเทา Manhattan Grey จะมาพร้อมกับสีภายในเป็นสีน้ำตาล สีที่3นะครับ สีขาว Mineral White จะมาพร้อมกับสีภายในเป็นแบบสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว BMW X6 รหัส xDrive40i เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีราคาถูกลง 1.8 ล้านบาท พร้อมกับได้เครื่องยนต์เป็นแบบเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ